วันนี้คณะกรรมการพืชเศรษฐกิจไม้กฤษณาไม้หอมจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่สำรวจพืชเศรษฐกิจเพื่อจัดทำฐานข้อมูล และนี่คือไร่จอมตะวันที่ทางคณะกรรมการพืชเศรษฐกิจ
เข้ามาลอง
ไม้กฤษณาไม้หอมจังหวัดราชบุรี ได้เดินทางลงพื้นที่ที่บ้านนายศักดิ์ชัย ลี้ลัทธเกียรติ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี เพื่อมาสำรวจไม้กฤษณาหรือไม้หอมพืชเศรษฐกิจ ที่สร้างรายได้ มีเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ ปลูกมาประมาณ สิบหก ปี มีต้นไม้กฤษณาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้น นอกจากนั้นภายในบริเวณ ไร่ยังมีพืชสวน นานาชนิดมากมายที่ทางเจ้าของไร่ปลูกไว้ ซึ่งทางคณะกรรมการได้เดินทางไปสำรวจพบไม้กฤษณาไม้หอมอยู่ในช่วงเจริญเติบโต ซึ่งทางเจ้าของได้ดูแลเป็นอย่างดี ในการดูแลนั้นจะใช้เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำขึ้นมาแล้วปล่อยไปตามท่อน้ำที่ทำไว้ ฉีดไปที่ต้นกฤษณาเพื่อที่จะได้ดูดซึม จะทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แต่จะให้อาทิตย์ละครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นการดูแลอย่างดีสม่ำเสมอ ทางคณะกรรมการต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ ไร่จอมตะวันที่เปิดให้เราเข้าไปชมและ ให้ทางคณะกรรมการ ศึกษาหาข้อมูลไม้กฤษณาในครั้งนี้ เพื่อจะได้ ทำการจัดเก็บข้อมูลในการศึกษาครั้งต่อไป
กับอาจารย์เฉลิมชัยนี่แหละ
เอาเจริญชัยฮะ
ใช่ค่ะ และทีนี้ก็เลยสอหาตอนนี้ไปได้อยู่ที่ด่านทับตะโกหกไร่
ฮะ
แล้วก็พอดีผอสัมพันธ์น่ะผอเรือนจำผอสัมพันธ์เขาบอกว่าให้โทรไปถามเขาเดี๋ยวเขาจะแนะนำมา
อ่า อ๋อ
เขาก็แนะนำหนูมาแนะผอสัมพันธ์เนี่ยผอเรือนจำเก่าใช่ไหมคะเขาแนะนำหนูมา
เหรอ
ก็เลยเนี่ยนัดพี่ๆเข้ามาดู ตอนแรกในใจก็คิดว่าจะผิดหวังไหมเนาะ
อ๋อ
จะผิดหวังไหมนะ
ก็คงจะผิดหวังอะเพราะผมทดทดครั้งแรกนะผมปลูกเต็มพื้นที่
แต่ดีแล้วค่ะ
ที่ตรงเนี้ยเอ่อเกือบสี่สิบไร่อะค่ะเอ้ยมันเท่าไหร่ตรงตรงแปลงนี้สามสิบค่ะ
สี่สิบไร่
อ่าสามสิบไร่และและเฉพาะที่ว่าปลูกปลูกต้นปลูกต้นกฤษณานี่ประมาณกี่ไร่คะ
สามสิบไร่
น่าจะประมาณตอนเทียเขาลงไว้ตอนนั้นน่าประมาณห้าไร่ตรงเนี้ย
ห้าไร่ใช่ไหมคะแล้วมัน
ค่ะ
อ่า ที่นี่เวลาการปลูกใช้ระบบน้ำ
ใช้ระบบน้ำแต่ตอนก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตั้งระบบน้ำแต่ตอนนี้ถึงตั้งก็ดีเพราะว่าบางทีเวลาไม่มีเวลารดเราไปรดต้นไม้อื่นที่เราจะเอาผลก่อนไงคะบางทีมันก็หลุดไป
ครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ในหมู่อะไรครับ
หมู่สิบเอ็ดตำบลปาก
หมู่สิบเอ็ดตำบลปากช่อง
อำเภอจอมบึง
ครับผม
คือต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้เป็นเกษตรกรมาก่อน
ใช่
เราก็เลยทีนี้มันมีที่ดินตรงเนี้ย ซึ่งคนมาขายฝาแล้วเขาไม่มาเอาคืนใช่ไหมเราก็เออมาทำอะไรแล้วเฮียเขาก็อายุเยอะเขาเป็นพ่อค้ามาก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาหยุดลูกเรียนสำเร็จลูกบอกว่า ป๊าให้แม่เลิกขายให้ป๊าเลิกขายไปเลยเพราะป๊าขายมาตั้งแต่ วัยรุ่นแล้วให้แกพักผ่อน
ปี
ปีเดี๋ยวต้องถามเฮียเฮียจำได้
สี่เจ็ดประมาณสี่เจ็ดสี่แปดเนี่ย
เอ่อ
ส่วนมากที่รัฐบาลให้ปลูก
ประมาณสี่สิบป่าๆเนาะ
ร่วม
นะนะ
ร่วมร่วมร่วม
เพราะตอนนี้มันสิบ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 หกปีหรือไงตรงเนี้ย
อ่ะสี่เจ็ด
อ๋อสิบหกปี
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สี่เจ็ดสี่เจ็ดแน่ๆปีเดียวกันหมดสี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่เจ็ด เออ
แล้วเสร็จแล้ว
พี่
ชุดที่ว่าเขาให้ปลูก
ทีนี้
พี่
กัน
ตอน
ตอนนี้เฮีย
เยอะๆใช่ไหมคะ
นั้นกำลังบูม
อ่า
ตอนนี้เฮียยังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
อยู่อยู่อยู่พอดี
ยังอยู่ใช้สวนใช่ไหมคะ
พี่ พี่
ไอเราต้องไปขึ้นกับไซเป๊กเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฉลิมชัยเขาบอกเองไม่ต้อง
ค่ะ
ขึ้นขึ้นกับกรมวิชา
ห่วง
ใช่
การเกษตรกระทรวงเกษตรและ
เขาปลูกก็ ไปถึงข้างสำนักสงฆ์หรือในสำนัก
ต้นกฤษณานี่คือเวลา จะเอาน้ำก็คือต้องปั๊มน้ำใช่ไหมครับ
นี่ค่ะแล้วมันมีตรงท่อเมนวิ่งเข้าไป